คำนึงถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตนะคะ คือมีโอกาสได้ฟัง คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กล่าวถึงทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงตามความถูกต้อง เพราะเมื่อมีความเข้าใจสิ่งที่ถูกสิ่งที่จริงแล้วมีหรือจะทำผิด ด้วยเหตุนี้นะคะ ควรจะตระหนักถึงว่าถ้าเห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ ทำไมละเลยการที่จะเข้าใจคำของพระองค์ให้ถูกต้อง โดยการที่เคารพอย่างยิ่ง ศึกษาให้เข้าใจจริงๆอย่างมั่นคง เมื่อเข้าใจแล้วไม่มีทางที่ความเข้าใจถูกจะนำไปสู่ความประพฤติต่างๆที่ผิด จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่สามารถจะทำให้คนเป็นคนดีได้ ถ้าไม่ใช่ปัญญาความเข้าใจถูก ที่จะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ถ้าปัญญาเกิดนะคะ เป็นความเห็นถูกต้องจริงๆเนี่ยไม่มีใครที่จะทำสิ่งที่ไม่ดี เพราะรู้ว่าเป็นโทษ